ค่ะก็กราบสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องแตงโมเนาะค่ะ วันนี้แตงโมก็สินำพาพ่อพี่น้องมาเจาะช็อตเด็ดคือเก่าค่ะ มาตะลุยป่าช้าเพื่อได้โชคได้ลาภจากปู่ที่ทำพิธีขอโชคเนาะค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วค่ะ ทางช่องก็ได้มาตะลุยป่าช้าค่ะ เพื่อได้โชคได้ลาภไปฝาก FC เนาะค่ะ
อาจารย์วันนี้จะทำ
นี่ก็เป็นพญาปลวกเนาะค่ะ ที่ปู่
ขันน้ำมนต์
ค่ะ
คือพญาปลวก
ค่ะ ที่ปู่สิพาเอาโชคเอาลาภอธิษฐานไปนำกันเนาะค่ะ ร่วมตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานให้โชคให้ลาภค่ะ
บ่แม่นเอามาจากโพนข้างหน้านี่นะคะ ของเพิ่นอยู่แล้ว
ครับผม
มันบ่แม่นค่ะ บ่แม่นอยู่โพนนี่เด้อค่ะพี่น้อง
โพนใหญ่นะครับเด้อ อยู่กลางป่าช้า
ของดีของเพิ่น เพิ่นมีอยู่แล้วค่ะ
เป็นโพนเบิ่งโพนอันนี้ครับ เป็นคล้ายๆ พระธาตุนะครับ
โพนนี้เลย
ครับผม
ค่ะ ก็ขึ้นอย่างสูงเนาะค่ะ
โอ้ เอาทางพี้เด้อครับ บ่ทันได้เบิ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้โธ่
โอ้ จะหายากอันนี้
ครับผม
นี่เด้อครับ พญาปลวกเพิ่นว่า
อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
มีความขลังอยู่ในตัวอยู่แล้ว ครับ เพราะว่าใหญ่กว่าบรรดาปลวกทุกอย่าง
นี่เด้อครับ
ก็เป็นพญา
ครับ เป็นพญาปลวกนะครับเนาะ
ผู้ให้ฉายาว่าพญาปลวกค่ะ
คือไปได้
พิจารณาเบิ่งค่ะ
อยู่ต้นขามใหญ่
ไหลลงมาน้ำมือ
ต้นมะขามใหญ่ คือตอนนี้อาจารย์ไปเอาปลวกออก คือไปสับออก
เหมือน
ครับ
ก็เลยเห็นอยู่ในเนื้อไม้
โอ้
ก็เป็นแบบนี้เลย เห็นอยู่ในเนื้อไม้
เห็นในเนื้อไม้บ่ครับ
แม่นในเนื้อมะขามก็อยู่ตรงที่ปลวกก็กิน
ครับ กิน
กินต้นมะขาม
เราก็เลยเอา
แม่น
มาเอาเลขวันนี้
แม่น
ใช่ไหมครับ
กินบ่ได้ครับ ของดีกินบ่ได้ครับ
ก็เลยว่าเอาพญามานำ
ครับ
สำหรับอาจารย์ว่าครับว่าอีหลีนี่สิบ่ค่อยเห็นปลวก
ปลวกก็คือไม่เน่าไม่เปื่อย
แม่น
นะครับอาจารย์เนาะ โอ้ แข็งเลยนะครับเนาะ
แข็ง แข็งคือเป็นเอง
ครับ
เป็นเอง เป็นแบบนี้เอง
แข็งแล้วก็มีน้ำหนักค่ะ ปกติ
มันก็แบบ
ปกติจะเบาค่ะ
53 ตัวใหญ่
ว่านจะจันเนาะครับ คล้ายๆ ว่านจะจัน
ส่วนมากคนเห็น 53 กันเยอะนะครับ
ครับผม
ผมเห็น 53
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ สิตรง
ใกล้เวลาแล้วเนาะครับเนาะ FC รอนะครับ
เวลาแล้ว
ครับ ใกล้แล้วครับ
ผลไม้
6 โมง 9 นาทีนะครับเด้อ ยังบ่
พอดี
เหลือกี่นาทีครับ
อีก 3 นาที
อีก 3 นาที
ตรงกันเลยครับผม
ครับผม
ตรงกัน
ตรงกันบ่ครับ
แม่นตรงกัน
เบิ่งคักๆเด้อ FC เด้อ
ครับเอาเวลานี้ละ
ครับ
จะได้เวลาแล้ว
ขออนุญาตนั่งคู่กับพระด้วยครับ
เบิ่งหน้า
เอา
ที่กับแม่นอีเด้อ
เข้ามากับพระนะครับเนาะ
จอมปลวกนาคนยิ้ม
จอมปลวกหน้าคนยิ้ม
ค่ะ
นี่เด็กคือคนยิ้ม
เพิ่นสิให้เด้อ
ครับ
ไม่ได้สิ
ดีแล้วล่ะเพิ่นยิ้มให้เอา
ครับ
เอาไว้
ค่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เด้อ
ค่ะปูนาบูนี่แล่นเนาะ
เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ยิ้มอยู่
ค่ะยิ้มอยู่ค่ะ
เพิ่นให้อยู่
จอมปลวก
เดี๋ยวสิถ่ายรูปไปให้เบิ่งเด้อครับ
หน้ายิ้ม
ครับผม
ทางนั้นยิ้มบ่
จอมปลวกหน้าคน
ทางนี้ยิ้มอยู่เด้
ตอนนี้ก็ยิ้มคือกัน
ค่ะ
ฮ้อนตอนแรกฮ้อนฮ้อนแล้วมันนี่เย็นแล้ว
โอ้
ร้อนเข้ามาไม่ร้อน
ครับผม
ร้อนคือสิบ่ให้แต่ว่าพอว่าไปว่ามากอะถือว่าให้ก็เย็นเริ่มเย็น
ตอนนี้เย็นแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
เย็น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 จ้ะถ้าคือว่าคันฮ้อนนี่ก็สิบ่ค่อยนั่นปานใด
ครับ
ถ้าเปิดมาเย็นเย็น
เย็นเจ้าที่เจ้าผู้มันก็สิใจเย็น
แม่นแม่นเพิ่นสิให้เพิ่นสิอนุญาต
โอ้ครับผม
เว้าตามหลักประมาณนี้
ครับผม
เอารอเวลา
ครับรอเวลาครับจากน้อยใจเย็นๆครับ แต่15มื้อยังรอมาได้ ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนเนาะเฮาเนาะ
อืม
เออ
บ่ยมันนันตาสาธุเด้อมื้อนี้ขอกล่าวบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และขอเชิญอาราธนาเจ้าที่สถานที่ป่าช้าแห่งนี้เด้อมื้อนี้ให้พระล้านเลยกับพร้อมด้วยญาติโยม YouTube มาขอสิมาขอเลขมงคลจากเจ้าที่เจ้าทางสถานที่นี้สิบันซาหามันลือก็ว่า เจ้าที่ที่นี่ละให้แม่นให้งามได้กับเขาย่ามนั่นก็ได้โชคได้ลาภกันทุกคนนะและมือนี้จะมาขอเลขมงคลสามโตวและสองโตวขอและขอให้เขารางวัลใหญ่ก็ลูกนะกะมาขอความเมตตากรุณาผู้รู้แจ้งเห็นจริง ผู้เห็นทุกอย่างขอให้มาหยิบมาจับมาเข้า ที่เฮ็ดขึ้นมานี่ก็ขอให้เป็นตัวงามๆ และก็ขอให้กับรางวัลในถ้าเขาได้ก็สิมีผ้าเจ็ดสีมาผูกให้เด้องวดนี้ถ้าเขาจริงๆก็ขอให้แม่นให้ตรงให้ชัดเจนด้วยเถิดมื้อนี้ก็มีความคันหามาคารวะและความได้สมผลหมากรากไม้เด้อสาธุ มาพร้อมแต่แม่พญาเด้อจังไดก็เหยียบจับเหยียบสวยเหยียบไปเด้อ
บรรยากาศได้เลยครับบัด
เสียงหยังแปลกๆก็อย่าแล่นเด้อค่ะพี่น้อง FC
เสียงนกฮ้องค่ะพี่น้อง
นก
เสียงนกกวักครับ
สาธุเด้อบัดนี้สิได้เริ่มทำการพิธีเด้อขอเชิญเด้อ
ห้ามเรียนนี้จากกันเด้อมื้อนี้เด้อ
ให้เขางามๆขอสองตัวสองตัวเด้อ สาธุผมเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ คือว่ามื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อสันวันดีแล้วเป็นมื้อที่เกิดโชคเกิดโชคเกิดลาภแล้ว ก็ขอให้ได้มีเขาของคนของชีพทั้งหลายให้ขอให้ได้ โชคได้ลาภนะมื้อนี้เด้อ
ตัวแรกออกมาหกค่ะเลข
อืม ใจเย็น
อืม
กาเบ้ากับห้องพ่อกาเบ้าครับ ว้าวว้าวเลยครับ
พ่อแม่พี่น้องเห็นตัวใดคอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะค่ะ
มีจอมปลวกตัวใดคอมเมนต์มาใต้คลิปไปเด้อ FC
ครับ ฟ้ากระมืดแล้วครับ
เริ่มออกไปนะครับเนาะ
มันเป็นจอมปลวกเลยครับเด้อจอมปลวกคล้ายๆเจดีย์ครับอยู่กลางป่าช้านะครับพี่น้อง ครับ
ใส่แชร์ครับที่คนที่
เป็นจอมปลวกอยู่กลางป่าช้าเลยครับเด้อแต่คล้ายๆพระธาตุนะครับเนาะ
สาธุสาธุ
เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้ครับ
อย่าหักเด้อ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 
โอ้ ย
อย่าหักเด้อ
บรรยากาศก็น่าวังเวงนะครับเนาะ
โอ้ ว่างตัวท้ายตัวค่ะ
นั่นคือทางเนาะ
ค่ะเพราะว่า
ครับผมสาธุสาธุครับครับสุขสบายกันนะครับเด้อ
นั่น ว่าแล้ว
ครับผม
เป็นหยังค่ะต่อกันไปที่ค่ะ
ครับผม
เออ กระดาษว่าตรงเนาะเอา
ยับมาทางนี้
ที่เป็นรูปแบบนี้
ยับตัวนี้
คือนี้เนาะ
ครับ
ครับผม ครับบรรยากาศคนกระตื่นเลยครับ
จะได้สามตัวเลย
ค่ะสามตัวพี่น้อง เอาตัวใดเราปูบัดนี้ ตัวสุดท้ายมันคือเบิ่งบ่ออกนะ
คัน ผู้ไทยสี่สองตัวอยู่น้ำกัน
ตัวไหน
มันที่เป็นสองตัวน้ำกัน
ตัวไหนครับ
สันดานนี้มันที่เป็น6กับ0ที่อยู่น้ำกัน
60
60เพราะว่า0อยู่6ที่ทับอยู่ข้างบน
ตาคน
อืม
ค่ะคืออยู่ค่ะ
60
60
60ข้างหน้านี่ก็เป็น68นะครับอาจารย์
686ก็ได้เนาะ
แม่น
686
ง่ายๆตรงๆเลย
ง่ายๆเลยค่ะ แปลง่ายอยู่ รอบนี้ก็คือสุรอบ แต่ว่าคุ้มปัญหาเนาะ
ถ้าสามตัวก็860
860
นี่
860
สามตัว860ก็เอาสามตัวเพราะว่าเอาตัวชัดๆนี่
ครับ
ข้างหน้าอาจารย์
ทั้งหางก็รวมเป็นสองตัว ตีเข้าสองตัวก็ได้
860 868เนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะเอาค่ะจดไว้แคปหน้าจอไว้ค่ะ
บาดนี้จะพาเขาไปเบิ่ง
ครับผม
ทีมงานเพิ่นกำลังเบิ่งเนาะครับเนาะ FC
ครับ
เฮาก็สิไปเบิ่งมัน
งามอยู่ค่ะปู คือ6 8ได้งาม
ต่ำต้นไม้ป้าต้นไม้
ครับผม
ที่บ่เห็นต้นไม้เลยครับเด้อ
เปิดแฟลชจังเลย
อาจารย์
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดเข้าเรื่อยๆ แอดก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องออกไปเด้อค่ะ ยุงหลาย
ครับ อันนี้ก็ครับเด้อ
ๆ แล้วก็มีเสียงนกฮ้องตลอดเวลาค่ะ
ครับ
เสียงเปียกๆ อยู่บ่
พักแล้ว
เสียงวังเวงนะครับเนาะ
แคปหน้าจอไว้ค่ะ
ครับผม ครับ 68 นะครับเนาะ 68 แล้วก็
68 60
ค่ะ ครับ บรรยากาศก็วังเวงค่ะพี่น้อง
6860 นะครับพี่น้อง
FC
6 ครับ
68 98 60 686 860 ค่ะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 ค่ะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น ชอบก็ตาม บ่มักก็ผ่านนะคะ
ครับ อันนี้เป็นพระปู่ไล่สายธุดงค์นะครับเนาะ เพิ่นได้ทำพิธีหยดน้ำตาเทียน ครับ จากเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิในปราสาทแห่งนี้ครับ
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แอดก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่า
ครับผม
เวลานี่ก็
มันก็
โอเคคักแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ก็ค่ำก็มืดแล้วกันเนาะครับเนาะ
โอปออยู่ทางออกอย่างเดียวเด้อโอปอ
บ่รู้ว่าเสียงอิหยังคือกันครับ
ไปเฮาบาดนี้แคปหน้าจอไว้ถ่ายรูปไว้เด้อ
ค่ะ พี่น้องเดินทางออกไปข้างนอกกันค่ะ
จะไปเบิ่งคักๆ นะ พูดหาทางออกก่อน บ่แม่นหยังเด้อครับ บ่ได้เอาไฟมานำ ครับ รอพระอาจารย์เพิ่นก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ อยู่เป็นหมู่ก่อนเนาะค่ะ อยู่เป็นหมู่ปู่ก่อนค่ะ
เวลาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิ
สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังปรังอรันตานันจะเตชินารักขังบันดามิสาปะโสสาธุ
สาธุ สาธุเด้อ พวกลูกหลานได้มาร่วมเชิญลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิ ขันน้ำมนต์เนาะครับเนาะ น้ำตาเทียนได้ออกมาอยู่กลางป่าช้าเนาะครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อพี่น้องโชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะเด้อค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณ FC นะครับเด้อที่นำ